แดดแรงมากจะรอดูช่วงตอนประมาณสัก ช่วงบ่ายๆหรือบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามค่ะเดี๋ยวก็ครึ้มค่ะ ครึ้มแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกไหมค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันด้วยค่ะเด้อนะคะบรรยากาศช่วงประมาณ อาจจะประมาณ3 โมงกว่าๆแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน แดดจัดค่ะเพื่อนๆทุกคนแดดแบบจ้าเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าช่วงตอนเย็นจะตกไหมฝนนะคะเนาะ ครึ้มไหมคะดูอีกทีดิ ส่วนมากก็จะครึ้มค่ะพามาเก็บภาพบรรยากาศนะคะเล็กน้อยก็ วันนี้ก็ไม่ได้เรียนนะคะเนาะนะคะก็นั่งกันกับเพื่อนๆทุกคนนั่ง อยู่ใต้ต้นไม้นี่นะคะเพื่อนๆ โรงเรียนก็ออกมา ลองน้ำนะคะก็ไป โอ้นะคะบินออกจากที่รองน้ำ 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 ดูค่ะ3 โมงกว่าๆแดดก็ยังออกอยู่ค่ะเพื่อนๆแดดก็ยัง จ้าเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน ช่วงเย็นๆเนาะแดงก็เก็บภาพบรรยากาศเพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะ แดงก็ออกมา ลองน้ำนะคะก็ไป ช่วงเย็นๆเนาะแดงก็เก็บภาพบรรยากาศเพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะ เด็กนักเรียนก็วันนี้ก็บางห้องก็ได้เรียนบ้างบางห้องก็ไม่ได้เรียนแต่เพื่อนๆคนก็ออกมานั่งเล่นกัน นี่ค่ะมองไปเห็นไหมคะแดด จ้าเลยค่ะเพื่อนๆคน แดดนี่ค่ะมองไปเห็นไหมคะแดด จ้าเลยค่ะเพื่อนๆคน แดด กอกน้ำเลยค่ะเพื่อนๆคน เหมือนเดิมเช่นเคย แดดแรงมากจะรอดูช่วงตอนประมาณสัก ช่วงบ่ายๆหรือบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามค่ะเดี๋ยวก็ครึ้มค่ะ ครึ้มแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกไหมค่ะ หนูแดงก็ไม่มีอะไรเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็นะคะขอตัวลงคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ วันอังคาร วันทำงานแต่มาเบื่อ มาหนูแดงก็เนี่ยค่ะดูค่ะ3 โมงกว่าๆแดดก็ยังออกอยู่ค่ะเพื่อนๆแดดก็ยัง จ้าเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน โคกน้ำเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน เหมือนเดิมเช่นเคย คนนะคะเนาะวันนี้วันอังคาร แต่ว่าแดดก็มีบดบ้างแจ้งบ้างค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารเด้อค่ะเนาะ ชมไปด้วยกัน วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะเพื่อนๆทุก นี่ค่ะมองไปเห็นไหมคะแดด จ้าเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน แดดคนนะคะเนาะแดดค่ะ เนาะแดดก็ออกเหมือนเดิมปกติค่ะเพื่อนๆทุกคน แดดจะจ้าแล้วนะคะพามาเก็บภาพบรรยากาศเป็นดูกันค่ะ หนูแดงก็ไม่มีอะไรเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็นะคะขอตัวลงคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะพามาเก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะช่วงประมาณ4 โมงกว่าๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆช่วงเย็นๆเนาะแดงก็เก็บภาพบรรยากาศเพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะ วันอังคาร วันทำงานจ้ะเพื่อนๆมาหนูเลี้ยงก่อนนะคะ โคกน้ำเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน เหมือนเดิมเช่นเคย คนนะคะเนาะวันนี้วันอังคาร แต่ว่าแดดก็มีบดบ้างแจ้งบ้างค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารเด้อค่ะเนาะ แดดแรงมากจะรอดูช่วงตอนประมาณสัก ช่วงบ่ายๆหรือบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามค่ะเดี๋ยวก็ครึ้มค่ะ ครึ้มแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกไหมค่ะ เด็กนักเรียนก็วันนี้ก็บางห้องก็ได้เรียนบ้างบางห้องก็ไม่ได้เรียนแต่เพื่อนๆคนก็ออกมานั่งเล่นกัน เนาะมาก็ขายของนะคะเพื่อนๆคนขายกับข้าวให้เด็กน้อยนี่ค่ะเพื่อนๆขายข้าวแกงนะคะเนาะ นี่ค่ะมองไปเห็นไหมคะแดด จ้าเลยค่ะเพื่อนๆคน แดดแรงมากจะรอดูช่วงตอนประมาณสัก ช่วงบ่ายๆหรือบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามค่ะเดี๋ยวก็ครึ้มค่ะ ครึ้มแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกไหมค่ะหนูแดงก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมนะคะเด้อเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อทุกกำลังใจจ้า วันอังคาร วันทำงานจ้ะเพื่อนๆมาโรงเรียนก่อนนะคะ แดดจัดค่ะเพื่อนๆทุกคนแดดแบบจ้าเลยค่ะเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าช่วงตอนเย็นจะตกไหมฝนนะคะเนาะครึ้มไหมคะดูอีกทีดิ ส่วนมากก็จะครึ้มค่ะแดดแรงมากจะรอดูช่วงตอนประมาณสัก ช่วงบ่ายๆหรือบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามค่ะเดี๋ยวก็ครึ้มค่ะ ครึ้มแต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกไหมค่ะ นี่ค่ะพามาเก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะช่วงประมาณ4 โมงกว่าๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ โอ้นกเขาคนนะคะเนาะวันนี้วันอังคาร แต่ว่าแดดก็มีบดบ้างแจ้งบ้างค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารเด้อค่ะ เด็กนักเรียนก็วันนี้ก็บางห้องก็ได้เรียนบ้างบางห้องก็ไม่ได้เรียนแต่เพื่อนๆคนก็ออกมานั่งเล่นกันโอ้นะคะบินออกจากที่รองน้ำ เก็บภาพบรรยากาศช่วง3 โมง 4 โมงให้ดูกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ นี่ค่ะมองไปเห็นไหมคะแดด จ้าเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน แดด เด็กนักเรียนก็วันนี้ก็บางห้องก็ได้เรียนบ้างบางห้องก็ไม่ได้เรียนแต่เพื่อนๆคนก็ออกมานั่งเล่นกัน ชมบรรยากาศไปด้วยกันด้วยค่ะเด้อนะคะบรรยากาศช่วงประมาณ อาจจะประมาณ3 โมงกว่าๆแหละค่ะเพื่อนๆทุกคน วันอังคาร วันทำงานจ้ะเพื่อนๆมาโรงเรียนก่อนนะคะโรงเรียนก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ รับชมนะคะเด้อเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อทุกกำลังใจจ้า นี่ค่ะมองไปเห็นไหมคะแดด จ้าเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน แดดดูค่ะ3 โมงกว่าๆแดดก็ยังออกอยู่ค่ะเพื่อนๆแดดก็ยัง จ้าเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน โอ้นะคะบินออกจากที่รองน้ำ เนาะมาก็ขายของนะคะเพื่อนๆทุกคนขายกับข้าวให้เด็กน้อยนี่ค่ะเพื่อนๆขายข้าวแกงนะคะเนาะ คนนะคะเนาะวันนี้วันอังคาร แต่ว่าแดดก็มีบดบ้างแจ้งบ้างค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารเด้อค่ะ คนนะคะเนาะวันนี้วันอังคาร แต่ว่าแดดก็มีบดบ้างแจ้งบ้างค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารเด้อค่ะ เนาะมาก็ขายของนะคะเพื่อนๆทุกคนขายกับข้าวให้เด็กน้อยนี่ค่ะเพื่อนๆขายข้าวแกงนะคะเนาะ หนูแดงก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมนะคะเด้อเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเด้อทุกกำลังใจจ้า นี่ค่ะมองไปเห็นไหมคะแดด จ้าเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน แดด เก็บภาพบรรยากาศช่วง 3 โมง 4 โมงให้ดูๆกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ หนูแดงก็ไม่มีอะไรเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะนะคะหนูแดงก็นะคะขอตัวลงคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ หนูแดงก็ออกมา ลองน้ำนะคะเนาะไว้